อีกจุดหนึ่ง จุดที่เคยทำเหมืองหินไปแล้ว แล้ววันนี้ก็มีความพยายามในการฟื้นฟู ไปดูกันที่สงขลาค่ะ ภาพนี้ที่เขาคูหาอำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลานะคะ ปัจจุบันมันเปลี่ยนไปเยอะเลยค่ะ ที่นั่นกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัดสงขลาด้วยความที่ว่าเขามีวิวหมอก มีท้องนา มีอาหารพื้นถิ่น แต่คุณผู้ชมเชื่อไหมคะ กว่าจะได้แหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามอย่างปัจจุบันที่เห็นในภาพ ไม่ง่ายนะคะ คนในพื้นที่เขาทำงานหนักมากเลยค่ะ คุณผู้ชมช่วยฟื้นฟูธรรมชาติ แฟงอยากจะให้คุณผู้ชมดูภาพต้นทุนเดิมของพื้นที่นะคะ เนี่ยค่ะ สวยขนาดนี้แล้วก็เป็นแหล่งธรรมชาติที่แคมปิ้งก็ได้ ไปสัมผัสธรรมชาติก็ได้ นี่คือต้นทุนที่มี แต่กว่าจะได้แบบนี้ก่อนหน้านี้ย้อนไป 12 ปีที่แล้วเกือบ 13 ปี ที่นี่เคยเป็นแหล่งสัมปทานเหมืองหินที่มีการระเบิดหิน มีการโม่หิน ก็ส่งผลกระทบต่อชุมชนโดยรอบนะคะ ล่าสุดคุณปุณรดาคชรัตน์ค่ะ รายงานว่าคนในพื้นที่เขาก็เลยจัดกิจกรรมคืนเขาคูหาด้วยภาษาดนตรี ก็จัดมินิคอนเสิร์ตเล็กๆค่ะคุณผู้ชมมีศิลปินในท้องถิ่นมาร่วมบอกเล่าเรื่องราวเล่าถึงช่วงเวลาที่เคยมีการระเบิดเขาหินแห่งนี้ และมีการต่อสู้ของคนในชุมชน จนสามารถปกป้องพื้นที่ตรงนี้เอาไว้ได้ค่ะ โดยสมาคมพิทักษ์สิทธิชุมชนเขาคูหาเขาจัดกิจกรรมนี้ขึ้นมา เพื่อที่จะพบปะกลุ่มคนที่เคยร่วมกันช่วยกันหยุดสัมปทานเหมืองหินเขาคูหานะคะ คือหลายคนทำงานร่วมกันมา10 กว่าปีอะค่ะ ก็มาเจอกันในงานนี้ตั้งเป้าระดมทุนซื้อที่ดินโดยรอบรัศมีการระเบิดเขาสำหรับจัดทำเป็นห้องเรียนท้องนาเขาคูหา ไว้ให้นักท่องเที่ยวได้มาเรียนรู้วิธีการทำนาอินทรีย์ แล้วก็การฟื้นฟูข้าวพันธุ์พื้นเมืองด้วยค่ะ
มีการบอกกล่าวเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องเขาคูหาผ่านบทเพลงของเขานะครับ อย่างเพลงถามซึ่งเป็นเพลงที่ตั้งแต่เราเริ่มเคลื่อนไหวในการต่อสู้บ่งบอกถึงเรื่องของปัญหาที่เกิดขึ้นทั้งบ้านแตกร้าวทั้งเรื่องฝุ่นทั้งเรื่องเสียงดัง และก็ผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือโจทย์ตั้งแต่ 10 ปีที่แล้ว และวันนี้เนี่ยเงื่อนไขข้อที่2คือเราอยากเห็นการขยับไปข้างหน้าที่นำเขาคูหาออกจากการสัมปทานออกจากการเพิกถอน เราต้องการเพิกถอนประกาศแหล่งหินเพื่อทำให้เขาคูหาคืนสู่ธรรมชาติและชุมชนครับ
ชัดเจนนะคะคุณผู้ชมว่าหลาย ๆ จุดพยายามที่จะปกป้องแหล่งทรัพยากรนะคะ แต่ก็ไม่อาจต้านการพัฒนาที่เกิดขึ้นได้ แต่ว่าจุดตัดเหล่านี้มันจะเจอกันอย่างไร ท่ามกลางกระบวนการที่ประชาชนในแต่ละชุมชน ควรที่จะต้องเข้าไปมีส่วนร่วม